สำหรับคนที่มาเจอคลิปในวันนี้นะครับ ก็อาจจะเป็น message บางอย่างที่จักรวาลส่งถึงคุณนะครับ ก่อนที่ผมจะแบบ เปิดไพ่หรืออะไรก็ตามนะครับ ผม ส่งความคิดไปส่งพลังงานไปนะครับ ว่าจักรวาลมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่มาเจอ ไพ่ที่ได้นะครับ หรือ message ก็คือ abundance surrounding me in many form ในไพ่ใบแรกเป็นหมายเลขสี่นะครับ และ my past does not uh, my past does not define my future อดีตที่ผ่านมาของคุณนะครับ มัน มันได้เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ และมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับอนาคตของคุณ ผมมองว่าสิ่งที่จักรวาลนะครับ อยากจะบอกกับคุณเลย ไม่ว่าอดีตหรืออะไรก็ตามที่ผ่านมาของคุณในเรื่องเงินในเรื่อง ต่างๆ ผมมองว่า มัน มันเป็นจังหวะเวลาของมัน นะครับ คุณอาจจะที่ผ่านมาเนาะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ฉันไม่มีเงิน ฉันลำบากในการหาเงิน ฉันต้องวิ่งไล่ตามเงินหรืออะไรก็ตาม แต่ณปัจจุบันนี้อะครับ คุณมาเจอคลิปนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นแมสเสจก็ได้ครับว่า ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนอนาคต คุณเปลี่ยนที่อดีตไม่ได้ แต่คุณต้องเปลี่ยนมันที่ปัจจุบันแล้วอนาคตของคุณจะเปลี่ยน พลังงานของไพ่คือการ guideline คือการแนะนำ มันคือสิ่งที่บอกคุณ ในการปรับคลื่นพลังงานของคุณ โอเค ถ้าคุณคาดหวังว่า ฉันอยากจะรวย ฉันอยากจะมีเงินมากขึ้น ฉันอยากจะ มีชีวิตที่ดีขึ้น มันต้องเริ่มจากคุณรู้สึกและเป็นในปัจจุบัน คุณต้องเป็นคนคนนั้น Abundance surround me in many form มันคือการบอกว่าความอุดมสมบูรณ์ ที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณ มันมีหลากหลายรูปแบบ มันไม่ใช่แค่เงิน มันอาจจะเป็นเพื่อนที่ดี อาจจะเป็นมิตรภาพ อาจจะเป็นคุณได้รับบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นอะไรก็ได้เลย ที่ ยืนยันและบอกว่าคุณคือความอุดมสมบูรณ์และจักรวาลก็ให้คุณมา ดังนั้นถ้าคุณมองว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย คุณขาด นั่นแสดงว่ามันเกิดจากความเชื่อของคุณในอดีตที่คุณมีความเชื่อเหล่านั้นว่าคุณขาด คุณอาจจะไม่ได้เป็นความเชื่อของความขาดแคลนแต่มันเป็นความรู้สึกของฉันไม่มี ฉันไม่มี ฉันไม่มีอะไรแบบนั้น ผมอยากจะแชร์นิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย ผม manifest ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่าเฮ้ย ฉันได้ทำงานกับคนเก่ง ฉันได้ เงินจำนวนต่อเดือนเท่านี้เท่านี้ คุณเชื่อไหมครับวันนี้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าโอกาสมันจะมาผมบัง บังเอิญได้รับโอกาส ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราลองออกมาลองดูก็ได้ เพราะว่าผมทำช่องหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มาห้าปีแล้วแล้วผมรู้สึกว่า มันอยู่ที่เดิม มันสบายก็จริงแต่มันอยู่ที่เดิมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้พัฒนาตัวเองผมก็เลย ออกมาลองดูในเมื่อโอกาสมันมาจะจะทำได้หรือไม่ได้ออกมาลองก่อนและวันนี้ผมนั่งประชุมกับทีมหรืออะไรแบบนี้ผม ในในความรู้สึกของผมผมมีความรู้สึกว่านี่มันคือสิ่งที่เรา manifest นี่หว่าถึงแม้ว่าผมทำงาน เดือนหนึ่งเองนะครับ หลายๆอย่างเรายังไม่เก่งเรายังไม่เป็นผมรู้สึกว่านี่แหละเราได้รายล้อมกับคนเก่งๆอะไรแบบนั้นผมผมเลยมองว่า เงินหรือความอุดมสมบูรณ์หรืออะไรก็ตามอ่ะ มันจะมาในจังหวะของมันคุณเห็นรูปนาฬิกาอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันคือจังหวะเวลา divine timing ต่างๆดังนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าจักรวาล เขาให้คุณทุกอย่างจริงๆ ตามสิ่งที่คุณ manifest และคุณอย่าลืมนะครับคุณ manifest ความขาดแคลนได้ด้วยจากความรู้สึกของคุณดังนั้นจงระวังนะครับจงระวังทำไมถึงต้อง awareness ทำไมถึงต้องนั่งสมาธิทำไมถึงต้องแบบคอยตามความคิดของตัวเราเพราะว่าสิ่งที่เราคิดคือพลังงานและสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเป็นความจริงและความอุดมสมบูรณ์หรือความล้นเหลือหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งดีๆมันกำลังเข้ามาหาคุณแน่นอนที่ผมแชร์ไปมันคือสิ่งที่ผม manifest ไว้ ดังนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณได้แน่นอนคุณก็ต้องชัดเจนว่า คุณต้องการอะไรในชีวิตถ้าคุณต้องการอยากรวยด้วยการ อาจจะถูกรางวัลหรืออะไรก็ตาม มันก็ได้มันไม่ผิดแต่ จังหวะเวลาของคุณคือเมื่อไหร่แค่นั้นเองดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะรวย นะครับ มันมันคือความรู้สึกรวยของคุณคือเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะพอหรือเท่าไหร่ถึงจะรวยเท่าไหร่ถึงจะ ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้รายได้เดือนละหนึ่งล้านห้าล้านสิบล้านแต่คุณยังทำงาน หรือ ยังเขาเรียกว่ายังคู่ควรกับเงินหลัก น้อยกว่านั้นอ่ะ คุณก็จะได้เท่านั้นดังนั้นมันก็คือการอัปเกรดพลังงานของตัวคุณขึ้นไป ผมเคยอ่านไพ่ให้กับคนที่มีรายได้หลักสิบล้าน ต่อเดือนเขาก็มีความเครียดเขาก็มีความทุกข์ดังนั้นผมรู้สึกว่า จำนวนเท่าไหร่ที่มันบอกว่าคุณคือความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ